รู้ไหมครับ กาแฟแก้วโปรดจากร้านดังแก้วละร้อยบาท ถ้ากินทุกวัน เงินที่คุณจ่ายออกไป ห้า ปี อาจเป็นเงินดาวน์คอนโดได้เลยนะครับ เคยรู้สึกว่าเงินเดือนเพิ่งออกมาใหม่ๆ แป๊บเดียวก็หมดไหมครับ ทั้งที่ไม่ได้ซื้ออะไรหรูหราเลย จริงๆ แล้วเงินไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ มันไหลออกจากกระเป๋าคุณทีละนิดผ่านค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ค่าใช้จ่ายเล็กๆ นี่แหละครับ คือโจรเงียบในชีวิตเรา เหมือนปลวกค่อยๆ กินบ้าน กว่าจะรู้ตัวบ้านก็พังไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันว่า สิบ ค่าใช้จ่ายเล็กๆ ที่ทำให้คุณจนโดยไม่รู้ตัวมีอะไรบ้าง และจะจัดการยังไง หนึ่ง. ชานมไข่มุก ของโปรดของใครหลายคน หวาน มัน ไข่มุกหนึบๆ เคี้ยวเพลิน กินทีไรก็รู้สึกเหมือนได้เติมพลัง แต่รู้ไหมครับว่า ถ้าคุณดื่มทุกวัน วันละแก้ว แก้วละ หกสิบ บาท เดือนหนึ่งคุณเสียเงินไป หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปีหนึ่งเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เงินก้อนนี้ใช้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ได้ทั้งชุดเลยครับ หรือทริปเที่ยวญี่ปุ่นไปกลับหนึ่งครั้งเต็มๆเลยนะครับ แต่เรากลับเอาไปจ่ายกับชานมไข่มุก แล้วที่น่ากลัวกว่ากระเป๋าสตางค์ที่บางลงก็คือสุขภาพครับ ชานมหนึ่งแก้วมีน้ำตาลสูงเกินกว่าที่ร่างกายคุณได้รับต่อวัน ผลคือเสี่ยงอ้วน ฟันผุ และเบาหวานอาจถามหาในอนาคต บางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอกวันละแก้วเอง แต่สะสมไปเรื่อยๆ ทั้งเงินและสุขภาพก็ไหลหายแบบไม่รู้ตัวครับ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณควรเลิกกินชานมไข่มุกนะครับ ของอร่อยมันก็ต้องมีบ้าง แต่ถ้าจะดื่มลองลดจำนวนครั้งลง หรือเปลี่ยนมาเลือกเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพแทน อย่างชงชาเองแล้วใส่น้ำผึ้งและมะนาวนิดหน่อย มันอร่อยมากนะครับ ผมทำให้ตัวเองมาแล้ว ผมชอบกินชาร้อนช่วงบ่าย และชงชาน้ำผึ้งมะนาวให้ตัวเองประจำ ความหอมของชาทำให้ผมรู้สึกสดชื่น รสชาติเปรี้ยวหวานนิดๆจากมะนาวและน้ำผึ้งทำให้รู้สึกตื่น กระชุ่มกระชวยดีครับ และต้นทุนก็ถูกมากครับ ไม่ถึง ห้า บาทต่อแก้ว สดชื่นเหมือนกัน ไม่ทำให้เสียสุขภาพในระยะยาวด้วย หรือจะเปลี่ยนกินน้ำเปล่าเย็นๆ ก็ช่วยให้ตื่นตัวได้ดี แถมฟรี และไม่สะเทือนกระเป๋าสตางค์ด้วยครับ สอง. กาแฟแก้วละร้อย ใครชอบกาแฟร้านหรูๆ แก้วละร้อยยกมือขึ้น ผมเองก็เคยเป็นเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าได้ feel ได้บรรยากาศ แต่มาลองคำนวณดูเล่นๆ ถ้าคุณดื่มทุกวันวันละหนึ่งแก้ว เดือนหนึ่งจ่ายไป สามพัน บาท ปีหนึ่งก็ สามหมื่นหกพัน บาท เงินก้อนนี้คือค่าเรียนปริญญาโทหนึ่งเทอม หรือผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งคันเลยครับ สิ่งที่น่าคิดคือ รสชาติกาแฟจริง ๆ มันไม่ต่างกันมากหรอกครับ ต่างกันที่แบรนด์และบรรยากาศของร้าน แต่กระเป๋าสตางค์ของคุณกระเทือนมาก แทนที่จะจ่ายเงินไปกับบรรยากาศหรือกาแฟหรู ลองหันมาชงเองที่บ้าน ต้นทุนต่อแก้วไม่ถึง สิบ บาท คุณสามารถเลือกเมล็ดดีๆ ซื้อเครื่องชงเล็กๆ แล้วสนุกกับการลองสูตรใหม่ๆได้ แถมเดี๋ยวนี้การทำกาแฟเองก็กลายเป็นคอนเทนต์ได้ครับ คุณลองชง ลองถ่ายวิดีโอโพสต์ลงโซเชียล บางทีคนสนใจมากจนกลายเป็นอาชีพเสริม หรือถ้าทำเก่งจริง อาจต่อยอดเปิดร้านเล็กๆ ของตัวเองได้อีก แบบนี้กาแฟแก้วละร้อยที่เคยจ่ายทุกวัน กลับกลายเป็นเงินลงทุนและโอกาสใหม่ๆ ให้คุณ ดังนั้นกาแฟไม่ใช่เรื่องผิดครับ คุณจะดื่มร้านหรูบ้างก็ได้ ถ้ามันทำให้มีความสุข แต่ถ้าอยากใช้เงินคุ้ม ให้ลองผสมผสานระหว่างชงกาแฟกินเองกับซื้อ เงินที่เหลือเก็บต่อปี จะทำให้คุณมีทั้งกาแฟดื่มทุกวัน และยังมีเงินลงทุนในอนาคตด้วยครับ สาม. บุหรี่ เอาจริง ๆ ไม่มีอะไรเท่เลยนะครับ มีแต่เผาเงินกับเผาปอด วันละซอง แปดสิบ บาท เดือนหนึ่งก็ สองหมื่นสี่พัน บาท ปีหนึ่งคือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เงินก้อนนี้คุณแทบเอาไปจุดไฟเล่นทุกวัน แต่สิ่งที่เหลือกลับมาคือกลิ่นตัวเหม็น เสื้อผ้ามีแต่ควัน และสุขภาพที่พังลงทุกวัน แต่ลองคิดกลับกันครับ ถ้าคุณเลิกบุหรี่ เงิน สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทต่อปีนี้ คุณเอาไปทำอะไรได้บ้าง คุณซื้อทองสะสมได้ ซื้อหุ้นหรือกองทุนรวมเพื่ออนาคตได้ หรือจะเอาไปออกกำลังกาย ซื้อรองเท้าวิ่งดีๆ จ้างเทรนเนอร์ หรือสมัครฟิตเนสหรูๆ ตลอดปีเลยก็ยังได้ ผลลัพธ์คือได้ทั้งหุ่นดี สุขภาพแข็งแรง และความมั่นใจที่แท้จริง แบบนี้มันคุ้มกว่าการเผาเงินไปกับควันบุหรี่เยอะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ บุหรี่ไม่เคยให้ประโยชน์กับใครเลยนอกจากบริษัทบุหรี่ คุณคิดว่าได้คลายเครียด แต่จริงๆ แล้วคือคุณติดสารนิโคติน พอขาดก็ยิ่งเครียดกว่าเดิม สุดท้ายก็ต้องเสียเงินซื้อใหม่ วนเป็นวงจรไม่มีที่สิ้นสุด แล้วคุณลองคิดดูครับ ถ้าวันหนึ่งคุณป่วย ปอดพัง มะเร็งถามหา ค่ารักษาพยาบาลคือหลักแสนหรือหลักล้าน แบบนี้คุณไม่ได้แค่เสียเงินซื้อบุหรี่นะครับ คุณยังต้องควักเงินก้อนใหญ่มาอีก และที่แย่กว่าคือเสียสุขภาพ เสียเวลา และเสียโอกาสในชีวิต บุหรี่ไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้นเลยครับ ตรงกันข้าม มันทำให้คุณจนลง สุขภาพพังลง และอาจทำให้คนที่คุณรักต้องมาเสียใจ เลิกวันนี้ในอนาคตคุณจะรู้ว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ สี่. เบียร์หรือเหล้า เบียร์เย็นๆหลังเลิกงาน มันคือรางวัลของการทำงานหนักตลอดทั้งวันใช่ไหมครับ แต่ลองคิดตัวเลขง่ายๆกันหน่อย ถ้าคุณกินเบียร์วันละ สอง ขวด ขวดละ หกสิบ บาท เท่ากับวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เดือนหนึ่งก็ สามพันหกร้อย บาท ปีหนึ่งคือเกือบ สี่หมื่นสามพัน บาท คุณไม่ได้แค่เสียเงินนะครับ แต่ตับของคุณต้องทำงานหนักขึ้นทุกวัน แล้วตื่นเช้ามาก็ได้ของแถมเป็นอาการเพลีย สมองตื้อ ทำงานไม่เต็มที่ สุขภาพก็แย่ลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเปลี่ยนมุมคิดเงิน สี่หมื่นสามพัน บาทต่อปี คุณเอาไปลงทุนในกองทุนรวม เก็บไปเรื่อยๆ สัก สิบ ปี คุณจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำ หรือถ้าอยากใช้ชีวิตให้สนุก เงินก้อนนี้เอาไปเที่ยวต่างประเทศได้ทุกปี สร้างประสบการณ์และความทรงจำใหม่ ที่เหล้าและเบียร์ให้ไม่ได้ เหมือนเดิมครับ ผมไม่ได้บอกว่าต้องเลิกอย่างเด็ดขาด แต่อาจลองเปลี่ยนจากเหล้าเบียร์เป็นเครื่องดื่มแบบอื่นบ้าง เช่นโซดามะนาว คุณก็ยังได้รสชาติที่คล้ายกัน แต่ไม่ต้องเสียเงินเยอะ แถมสุขภาพยังดีขึ้นด้วย แบบนี้สนุกยาวๆได้เลยครับ ห้า ของกินเล่นจุกจิก นี่แหละครับตัวทำให้เงินหายไปแบบเงียบๆ แบบไม่รู้ตัว ขนมถุงละ สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ฟังดูเหมือนนิดเดียว แต่ลองคิดง่ายๆครับ ถ้าคุณซื้อวันละ สอง ถุง เดือนหนึ่งก็เกือบ สองพันหนึ่งร้อย บาท ปีหนึ่งคือ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท เงินก้อนนี้คือทริปเที่ยวทะเลกับครอบครัว หรือซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้เลยนะครับ แต่เรากลับเอาไปแลกกับขนมที่กินเพราะความอยาก ไม่ใช่เพราะหิว ตัวอย่างก็มีทั้งมันฝรั่งทอดกรอบ ช็อกโกแลต คุกกี้ น้ำอัดลมที่หยิบติดมือจากเซเว่นหรือห้างทุกครั้ง เพราะคิดว่าไม่แพง แค่ถุงละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่อย่าลืมว่ามันสะสมไปเรื่อยๆ ทั้งเงินและไขมันในร่างกาย รสชาติอร่อยชั่วครู่ แต่ผลเสียอยู่กับคุณทั้งกระเป๋าสตางค์และน้ำหนักที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้น ถ้าลองเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อย อย่างงดของจุกจิก แล้วหันมาเลือกผลไม้แทน อย่างกล้วย แอปเปิลหรือถั่วอบ กินอิ่มนานกว่า สุขภาพก็ดีกว่า และถ้าคุณเก็บเงินที่เคยซื้อขนมเอาไว้เดือนละ หนึ่งพัน บาท ปีหนึ่ง หมื่นสองพัน บาท แล้วเอาไปซื้อ Fitness Membership ออกกำลังกายทั้งปี หรือเก็บต่อยอดลงทุนเล็กๆ ในกองทุนรวมก็ยังได้ แบบนี้เงินของคุณไม่หายไปเฉยๆ แต่กลับสร้างประโยชน์ระยะยาวครับ หก แพลตฟอร์มดูหนังหรือแอปสมัครเล่นหลาย ๆ เจ้า ทุกวันนี้ใคร ๆ ก็สมัครแพลตฟอร์มดูหนัง หรือแอปบันเทิงกันเต็มไปหมดครับ มีทั้ง Netflix Disney Plus Amazon Prime เอช บี โอ Max หรือ YouTube Premium บางคนสมัครครบหมด เพราะกลัวพลาด แต่ปัญหาคือเราไม่มีเวลานั่งดูหนังครบทุกเจ้าทั้งวันและทุกวัน เพื่อให้คุ้มกับเงินที่จ่ายค่าแพลตฟอร์ม สุดท้ายเงินก็ไหลออกไปแบบไม่รู้ตัว
ลองคำนวณง่ายๆ สมมติคุณสมัคร สาม เจ้า เจ้าละ สามร้อย บาท เท่ากับเดือนละ เก้าร้อย บาท ปีหนึ่ง หมื่นแปดพัน บาท เงินจำนวนนี้ถ้าเก็บไว้คุณซื้อแท็บเล็ตใหม่ได้ หนึ่ง เครื่อง หรือเอาไปเรียนคอร์สออนไลน์ที่ช่วยเพิ่มทักษะทำงานได้เลยนะครับ ดีกว่าปล่อยให้ไหลไปกับแอปที่คุณไม่ได้ใช้จริง ๆ วิธีประหยัดก็ง่ายมากครับ เลือกแค่เจ้าเดียวที่คุณใช้จริง ๆ บ่อยที่สุด หรือถ้ากลัวพลาดจริง ๆ ก็สลับกันสมัคร เดือนนี้ดู Netflix เดือนหน้าดูดิสนีย์แทน แบบนี้ก็ได้ความบันเทิงครบเหมือนกัน แต่เสียเงินแค่หนึ่งเจ้า ไม่ต้องแบกทุกอันพร้อมกัน แล้วเงินที่เหลือจากการไม่ต้องสมัครทุกเจ้า มันไม่ได้แค่ช่วยให้คุณมีเงินเก็บเพิ่มนะครับ แต่มันยังทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น ไม่ต้องเครียดว่าทุกเดือนจะมีบิลยิบย่อยตามมาเต็มไปหมด การจัดการเงินก็ดูง่ายขึ้น ชีวิตก็เบาลง เพราะคุณเลือกใช้แค่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ แบบนี้เรียกว่าประหยัดทั้งเงิน ทั้งสมอง ทั้งพลังใจครับ เจ็ด ของใช้ฟุ่มเฟือยที่ซื้อซ้ำๆ หลายคนอาจไม่รู้ตัวนะครับว่าเงินหายไปกับของใช้ฟุ่มเฟือยที่ซื้อซ้ำๆทุกเดือน ของแบบนี้ไม่ใช่ของใหญ่โตอะไรเลย แต่พอรวมกันแล้วกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ ตัวอย่างเช่น เคสมือถือแฟชั่นที่เปลี่ยนเกือบทุกเดือน ของแท้ก็หลักร้อยถึงหลักพัน บางคนซื้อเป็น สิบ สิบ เคส หรือเครื่องสำอางที่เปิดใช้ไม่ทันหมดก็ซื้อใหม่อีก จนโต๊ะเครื่องแป้งเต็มไปหมด เสื้อผ้าตามเทรนด์ใส่ไม่กี่ครั้งก็ไม่ใช้อีก แล้วก็ซื้อใหม่อีกเรื่อยๆ ลองคำนวณง่ายๆ ถ้าเดือนหนึ่งคุณเผลอซื้อของจุกจิกพวกนี้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปีหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เงินจำนวนนี้คุณสามารถเอาไปเก็บลงทุน ซื้อประกันสุขภาพที่คุ้มค่า หรือถ้าอยากใช้เพื่อความสุขจริง ๆ ก็เก็บไปเป็นเงินก้อนสำหรับทริปเที่ยวทั้งครอบครัวครับ แบบนี้ได้ทั้งความสุขได้ทั้งความมั่นคง ไม่ใช่แค่ของที่ซื้อมาแล้วแต่ไม่ค่อยได้ใช้ วิธีประหยัดไม่ใช่ว่าให้เลิกซื้อเลยนะครับ แต่ให้ตั้งกฎกับตัวเอง เช่น ของแฟชั่นหรือของใช้เลือกซื้อปีละสองครั้งก็พอ หรือซื้อของใหม่ได้ก็ต่อเมื่อใช้ของเก่าใกล้หมด วิธีนี้ทำให้เราได้ใช้ของอย่างคุ้มจริง ๆ ไม่ใช่แค่ซื้อเพราะอยากได้ทันที แปด ผ่อนรถเกินความจำเป็น หลายคนซื้อรถมักจะอยากได้คันใหญ่ ยี่ห้อหรูๆ เพราะคิดว่าขับรถดีๆ รู้สึกได้หน้าทำให้คนอื่นชื่นชม แต่รู้ไหมครับว่านี่แหละคือหลุมพรางที่ทำให้เงินในกระเป๋าหายไปแบบไม่รู้ตัว สมมติคุณซื้อรถราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท แล้วเลือกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เป็นเวลา ห้า ปี ฟังดูเหมือนว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ไม่เยอะมาก แต่พอรวมตลอดสัญญา คุณจะต้องจ่ายจริงเกือบหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเลยครับ เพราะมีทั้งดอกเบี้ยและค่าประกันที่บวกเพิ่มเข้ามา เท่ากับว่าคุณจ่ายแพงกว่าราคารถจริง ๆ อีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ถ้าลองปรับมาซื้อรถคันเล็กลงราคา หกแสน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทตลอด ห้า ปี คุณจะจ่ายรวมประมาณ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสน บาท ซึ่งน้อยกว่ารถคันใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ภาระรายเดือนก็เบากว่า เลี้ยงเงินไปทำอย่างอื่นได้เยอะ การเลือกซื้อรถไม่จำเป็นต้องเลือกแบรนด์หรูหรือคันใหญ่เสมอไปนะครับ รถที่ประหยัดน้ำมัน ซ่อมง่าย และผ่อนสบายกระเป๋า ก็สามารถพาคุณไปถึงที่หมายได้เหมือนกัน และที่สำคัญมันไม่ดึงเงินในอนาคตของคุณไปจนหมด แบบนี้เรียกว่าใช้รถเพื่อชีวิต ไม่ใช่ให้รถมาควบคุมชีวิตครับ เก้า ค่าเสื้อผ้าแฟชั่นทุกซีซั่น ทุกวันนี้กระแสแฟชั่นมันมาไวไปไวมากครับ ซีซั่นนี้ฮิตกางเกงยีนเอวสูง อีกไม่กี่เดือนก็เปลี่ยนเป็นกางเกงเอวต่ำ และคุณรู้ไหมครับว่า การตามแฟชั่นแบบนี้คือหลุมพรางของจริงที่ทำให้เงินไหลออกแบบไม่รู้ตัว สมมติว่าคุณซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกเดือน เดือนละ สองพัน บาท ปีหนึ่งก็ สองหมื่นสี่พัน บาทแล้วนะครับ ถ้า ห้า ปีก็กลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยนะครับ เงินจำนวนนี้เอาไปดาวน์รถ หรือเก็บไว้เป็นเงินลงทุนก้อนแรกได้เลย สิ่งที่น่ากลัวคือเสื้อผ้าแฟชั่นพอผ่านไปสักพัก มันก็กลายเป็นเสื้อในตู้ที่ไม่ได้หยิบมาใส่อีก แล้วเราก็ต้องซื้อใหม่อีกอยู่ดี สุดท้ายตู้เสื้อผ้าแน่นเอียด แต่เงินในบัญชีบางเฉียบครับ วิธีแก้ไม่ใช่ว่าให้หยุดซื้อเสื้อผ้าไปเลยนะครับ แต่ให้ปรับมุมมองใหม่แทน เช่น กางเกงยีนส์เอามาตัดเป็นขาสั้น แล้วประดับด้วยดอกไม้หรือผ้าสีสวยที่กระเป๋า เท่านี้เราก็ได้ของชิ้นใหม่แล้ว การ redesign เสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วนอกจากช่วยให้ประหยัดเงินยังทำให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย และที่สำคัญเสื้อผ้าที่เราปรับแต่งเองจะไม่ซ้ำใครด้วยครับ แบบนี้ได้ทั้งสไตล์ ได้ทั้งความมั่นใจ และยังเหลือเงินเก็บในกระเป๋าอีกด้วย สิบ ค่าสั่งอาหาร Delivery ยุคนี้ใครๆก็ชอบสั่งอาหาร Delivery ครับ มันสะดวกไม่ต้องออกไปซื้อเอง แค่กดในแอปไม่กี่ทีก็มีคนขี่มาส่งถึงหน้าบ้าน แต่คุณรู้ไหมครับว่าความสะดวกนี้กำลังดูดเงินในกระเป๋าคุณแบบเงียบๆ สมมุติว่าคุณสั่งข้าวกระเพราและต้มยำราคา สองร้อย บาท บวกค่าส่ง สามสิบ บาท ทั้งหมด สองร้อยสามสิบ บาท แต่ถ้าเดินไปซื้อเองที่ร้านแถวบ้าน ข้าวกระเพราและต้มยำอาจจะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งคุณประหยัดได้ แปดสิบ บาทต่อวัน เดือนหนึ่งก็ สองหมื่นสี่พัน บาท ปีหนึ่งคือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เงินเกือบ สามหมื่น นี้คุณเอาไปซื้อจักรยานไฟฟ้าขี่ไปทำงานยังได้เลยครับ การสั่ง Delivery มันทำให้เราติดความสะดวกจนไม่รู้สึกว่าเงินรั่วออกไปทุกวัน สุดท้ายค่าอาหารต่อเดือนสูงกว่าการไปซื้อเอง หรือทำกินเองที่บ้านเยอะมากครับ ลองปรับเป็นสั่ง Delivery อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอ ที่เหลือลองทำเองที่บ้าน หรือเดินไปซื้อแถวออฟฟิศ นอกจากถูกกว่าแล้วยังได้เลือกวัตถุดิบเองด้วย สุขภาพก็ดีขึ้น เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเงินมันไม่ได้หายไปเพราะเรื่องใหญ่อย่างเดียว แต่มันรั่วจากรายจ่ายเล็กๆ ที่เราเผลอจ่ายทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน กาแฟแก้วเล็กๆ เบียร์ที่ดื่มเล่นๆ ของฟุ่มเฟือยที่ซื้อซ้ำๆ ทั้งหมดมันรวมกันจนกลายเป็นเงินก้อนมหาศาล ถ้าคุณเริ่มหยุดรูรั่วเล็กๆ ตั้งแต่วันนี้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณอาจจะได้ก้อนเงินที่ใช้ต่อยอดชีวิต ลงทุน หรือแม้แต่ใช้เพื่อความสบายใจของครอบครัวครับ ความรวยไม่ได้มาจากการหาเงินเก่งอย่างเดียว แต่มาจากการรู้จักเก็บเงินที่ตัวเองมี ไม่ให้รั่วไปกับสิ่งไม่จำเป็น และจำไว้ครับว่า เงินทุกบาทที่คุณประหยัดได้วันนี้กำลังกลายเป็นอิสรภาพในวันข้างหน้าครับ
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง Zero to Hero จุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ เราอาจเกิดมา zero แต่ทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ โชคดีในทุกคนครับ สวัสดีครับ